ที่ทุกท่านเห็นความฉ่ำเงาเป็นพิเศษเนี่ยตัวนี้เราทำการ wrap ใสนะครับ wrap ใส wrap ครับครับเหลือประมาณหนึ่งฝ่ามือเห็นไหมฮะแล้วก็ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของเวกนะครับเป็นล้อ performing ของเวกนะครับขอด้วยรถที่มีความเร็วสูงอย่างนี้นะครับ เอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใส่รถยนต์ที่วิ่งบนท้องถนนบ้านเราก็คือเบรก Panamera นะครับ Cayenne ยี่สิบ แซด นะครับตัวนี้เป็นในส่วนของคาลิเปอร์หก pot นะครับข้างหลังสี่ pot ท่อ เอช เค เอส นะครับ เป็นท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับออกข้างสองท่อนะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงอัดเพิ่มแรงบิดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับผมผมอาร์ต จากโชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับวันนี้มี ตัวท็อปสุดของตัว Everest มาให้ชมกันนะครับเป็นของ เอฟ ซี วันนี้เรียบเตรียมรับรถแล้วนะครับ มาดูอันนี้ครับ Everest Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์สองร้อยสิบแรงม้าห้าร้อยนิวตันเมตรนะครับเป็น Everest Wildtrak นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยราคาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาเชิญชมด้านนี้ครับผมคันนี้เนี่ยก็คือ โฉมหน้ายังทำเดิมๆนะครับแต่แต่ว่าเปลี่ยนแค่ตัวกระจังหน้ากระจังหน้าตัวนี้เปลี่ยนเป็นของตัว Raptor นะครับ Raptor วี หก ใส่ตัว Ford เป็นฟอนต์สั่งได้นะครับว่าจะเป็นดำเงาหรือดำด้านนะครับตัวนี้พี่เขาสั่งเป็นดำเงานะครับรัดกับตัว กันชนล่างของ เอ เค ซี นะครับตัวนี้เนี่ยกันชนกันชนล่างที่เป็นประกบเข้าไปแค่ชิ้นเล็กๆนะครับไม่ไม่เหมือนตัว Victor ที่จะครอบมาด้านบนทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้จะจะ ใส่แค่ชายชายกันชนด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับระบบควบคุมการขับขี่กล้องด้านหน้านะครับกล้องรอบคันมีให้หมดเลยสามร้อยหกสิบองศานะไฟหน้าเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับเปิดปิดอัตโนมัติตามความมืดความสว่างและก็สามารถควบคุมการ เปิดไฟสูงได้เองได้ด้วยนะครับมิติด้านข้างนะครับเพิ่มใส่ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อตัวนี้เป็นของตัว Victor นะคิ้วล้อ Victor เอามาใส่ adapt คู่กันนะครับเป็นแบบฟันเฟืองนะครับสั่งทำเป็นสีดำเงาเพื่อเข้ากับตัวรถแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะครับ ที่ทุกท่านเห็นความฉ่ำเงาเป็นพิเศษเนี่ยตัวนี้เราทำการ wrap ใสนะครับ wrap ใส wrap เพื่อเพิ่มความเงางามให้กับตัวรถนะครับรักษาสีเก่าของตัวรถเอาไว้ไม่ได้รับเปลี่ยนสีเป็นสีเดิมๆจากโรงงานแต่ว่า wrap ตัวพลาสติกใสเข้าไปเป็นพลาสติกเกรด พี ที นะครับค่อนข้างที่จะเป็นรอยมือเลย ค่อนข้างที่จะฉ่ำเงาวาวแล้วก็รักษาสภาพรถแล้วก็ทำให้รถดูใหม่อยู่เสมอนะครับตัวนี้เนี่ย ราคาไม่แพงมากคุ้มค่ากับการรักษารถนะครับมาดูช่วงล่างกันครับคันนี้เนี่ยพิกัดตัวรถเนี่ยเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะต่ำลงนะครับเพราะตอนนี้ตัวนี้ทำการปรับเซตโหลดเข้าไปอีกสองนิ้วนะครับด้วยชุดสตั๊ดปรับเกลียวนะครับพร้อม sub tank แยกของตัว Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมปีกนกด้วยนะครับทำการโหลดเข้าไปนะครับ ครับเหลือประมาณหนึ่งฝ่ามือเห็นไหมฮะแล้วก็ เปลี่ยนล้อแม็กเป็นของเวกนะครับเป็นล้อ performing ของเวกนะครับขอบยี่สิบนะฮะรัดด้วยยางโอ Toyota Open Country อันนี้เป็น อาร์ ที Luxterrain Luxterrain ก็อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับ ดอกยางมันจะใหญ่นะครับ ลุยก็คือลุยเลยแต่ว่า <coughs> ในเรื่องของความอาจจะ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 น้อยหน่อยประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้ยินเสียงแล้วนะครับแล้วก็ พี่เขาก็สั่งให้มันดู ให้มันเหลือมิติในการเลี้ยวได้ง่ายขึ้นก็ใส่ยางโตโยต้าตัวนี้จะอยู่ที่สองหกห้ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ ด้วยรถที่มีความเร็วสูงอย่างนี้นะครับ เอาเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาใส่รถยนต์ที่วิ่งบนท้องถนนบ้านเราก็คือเบรก พานาเมล่านะครับ Cayenne ยี่สิบ แซด นะครับตัวนี้เป็นในส่วนของคาลิเปอร์หก pot นะครับข้างหลังสี่ pot พร้อมเบรกไฟฟ้านะฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวจานเป็นจานแบบ custom นะครับจานหน้า สี่ร้อยสิบ มิลจานหลัง สี่ร้อยห้า มิลนะครับเพื่อเพิ่มในเรื่องของการการรักษาความปลอดภัยเพราะว่ารถยนต์ที่เราใช้งานกันนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าจะดูว่าวิ่งจากศูนย์ไปถึงหนึ่งร้อยเนี่ยใช้เวลากี่วิแล้วจะมีใครบ้างที่คิดถึงว่า วิ่งจากร้อยลงมาให้เหลือศูนย์เนี่ยต้องใช้เวลากี่วินาทีนะครับซึ่งตรงนี้เราเราแนะนำให้กับ เอฟ ซี หรือลูกค้าทุกท่านนะครับในเรื่องของเบรกราคาไม่ใช่ว่าจะสวยอย่างเดียวนะครับมีในเรื่องของความสามารถในการทำงานได้จริงนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยนะครับหยุดรถให้อยู่กับที่หัวไม่มีทิ่มนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็ ด้วยความเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยก็เลยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับตัว signature ของเขาคือราวหลังคานะครับราวหลังคาแต่ตอนนี้เราทำการ wrap สีดำให้นะครับเพราะว่าให้มันเข้ากับตัวรถทั้งหมดเลยคือคุมโทนเลยดำดำทั้งคันนะครับแล้วก็เพิ่มความเร้าใจด้วย ท่อ เอช เค เอส นะครับ เป็นท่อสแตนเลสทั้งเส้นนะครับออกข้างสองท่อนะครับเพิ่มแรงม้าเพิ่มแรงอัดเพิ่มแรงบิดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเพิ่มเสียงนุ่มๆทุ้มๆเวลา เราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็ไม่ได้ดังเหมือน กระบะสายซิ่งนะครับแต่ว่าเป็นเสียงแบบรถผู้ดีหน่อยนะครับด้านท้าย ด้านท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับก็ใส่ในสองตัว ชุด เอ เค ซี นะครับปิดปิดแค่ด้านท้ายลงไป นะครับด้วยความฉ่ำเงาของเขาอยู่แล้วนะครับด้วยความฉ่ำเงาของเขาอยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดูหล่อและสะอาดนะครับหล่อและสะอาดแล้วก็พี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ ไว้ออกเดินทางท่องเที่ยวครอบครัวออกทริปหรือใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเดินทางไปทำงานด้วยรถหล่อๆแบบนี้ทักเข้ามาได้ครับผมอาร์ตฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ช่องชาช่องทางในการติดต่อก็มีไม่ว่าจะเป็นช่องทางแชทนะครับไลน์หรือจะเป็นเบอร์โทรของผมอย่างศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก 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 หนึ่ง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับยินดีรับสายและก็ตอบแชททุกชั่วโมงถึงจะยังไม่ซื้อตอนนี้ขอดูเป็น guideline แนวทางการแต่งรถคันนี้ ทักมาได้เลยครับผมให้ยินดีให้บริการให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับเรามี เจ้าหน้าที่นะครับไปหาคุณถึงบ้านเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ออกรถคันนี้ได้แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจให้กับอาร์ตด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปวันนี้ ถึงเวลาส่งมอบไปแล้วลูกค้ามารอรับรถเดี๋ยวขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้แล้วคลิปหน้ามีอะไรต่อก่อนเดี๋ยวจะเอามาลงให้พี่ๆดูเพิ่มเติมนะครับผมครับขอบคุณมากครับ